สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ จะมาสอนเกี่ยวกับการใส่ Material หรือว่าใส่ Texture ลงในวัตถุในเกมนะครับ ผมได้ทำโปรเจกต์เตรียมไว้แล้วก็คือเปล่าๆนะครับ เราก็จะมาใส่ใน Object ของเราก็คือ cube นะครับ เป็น cube เล็กๆอันนึง ตอนนี้จะเห็นได้ว่ามันเป็นสีขาวๆอยู่นะครับ ไม่มีลายไม่มีลวดลายอะไรข้างใน แล้วก็ทำการ create ที่โปรเจกต์นะครับ กด create material จะขึ้นมาเป็น material เปล่าๆหนึ่งอันนะครับ ทำการ import texture ที่เราอยากจะได้ขึ้นมาง่ายๆ ก็คือการลากมาวางที่โปรเจกต์ได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็น texture รูปตัว B ขึ้นมาที่ผมทำเอาไว้ กดเข้าไปที่ new material เนี่ยนะครับ จากนั้นก็ลากไปไว้ที่ none ตอนนี้กดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นรูปตัว B สังเกตได้ว่ามีตัว B ขึ้นมาแล้ว พอได้ตัว B ปุ๊บเสร็จแล้วก็เปลี่ยนชื่อมันสักหน่อยนึง เอาเป็นง่ายๆก็คือ B ตามรูปของมันเลย พอจะใส่เข้าไปนะครับ ก็กดลากแล้วก็ไปวางนะครับ เราก็จะได้วัตถุแล้วที่มี texture อย่างที่เราอยากจะได้ครับ ก็ง่ายๆแค่นี้แหละครับ การทำใส่รูปเข้าไป สวัสดีครับ